มวยเด็ด789
เพราะเขาเต็งแชมป์นะผมก็อยากให้มาแบบว่า ผมตอนแรกผมก็กะว่าจะ ซ้อมที่นี่จนมาให้น้ำหนักมันลดสักลงหน่อยสัก75อะไรเงี้ย
อืม ครับ
เพราะตอนนี้
แต่ดูเนื้อตัวรัดขึ้นนะแล้วเนื้อตัวรัดลงนะ
ครับ ก็ผมมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์นึงก็ยังอาทิตย์ ไม่มาอยู่ที่ค่ายเนี่ย ไม่ใช่มานอนอยู่ค่ายเนี่ย3 อาทิตย์
อันนี้กินตอนแบบนักมวยอาชีพเลย
ใช่ครับเช้าก็ไปวิ่งรอบบางแก้วหนึ่งสองรอบ
เป็นไง ชีวิตนักมวยอาชีพเป็นไงบ้างพี่
โอ้ยผมว่าเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยเนาะ
ผมเคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นผมว่าเหนื่อยแล้วในคุก
อ่าฮะ
แต่มันก็ยังไม่มีมันระเบียบวินัยมันยังไม่เท่ากันเนี่ย
ครับพี่
ผมถึงรู้ว่านักมวยอาชีพที่แบบต่อยแบบมีค่าตัวเป็นแสนผมว่าต้องเจออะไรบ้าง
กว่าจะขึ้นชกนะพี่เนาะ
ผมรู้เลยว่า
พี่ปุ้มอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่
43แล้วครับ
40โอ้โห ยังดูแบบไม่ถึงนะ
ครับ
เออยังดูอ่อนกว่ายาวนะเป็นไงพี่
43 แล้วครับ ครับ
พอได้เก็บตัวนักมวยแบบนี้แล้วรู้สึก
ก็คือผมไม่เคยอยู่ค่ายพอมาอยู่ค่ายลูกสวนเนี่ย
ครับ
มันมีความรู้สึกเหมือนบ้านเราอ่ะเพราะว่าบางหมันเนี่ยเขาเป็นกันเองเหมือนครอบครัว
อืมครับพี่ อือฮึ
ก็คือว่าขอให้เราอยู่ในค่ายเรามาต่อยทอต่อยมวยเนี่ยขอให้เรามีระเบียบวินัยพอเราไม่ต้องให้หัวหน้าค่ายมาเคี่ยวเข็นรู้เวลาพอเพราะ
ครับ อืม เมื่อกี้เห็นบางหมากก็บอกว่าพี่ปุ้มก็รับผิดชอบเลยมีระเบียบวินัย
ครับเช้าก็คือวิ่งวิ่งแบบว่าเรามาอยู่เนี่ยในใจเราอ่ะคือเราต่อยการกุศลก็จริงนะ
ครับพี่
เราจะช่วยเหลือสังคมแต่คือว่าเรามาอยู่ค่ายลูกสวนแล้วค่ายลูกสวนเขาเป็นค่ายมาตรฐานเก่าแก่
ค่ายเก่าแก่
เราก็ต้องทำให้ถึงเราจะแพ้แต่เราก็ต้องสู้ให้สุดฝีมือไม่ใช่ว่าไปแล้วยกสองหมดแรงอะไรอย่างนั้น
ไม่ให้เสียชื่อค่าย
ไม่ให้เสียชื่อค่ายด้วยครับ
เออพี่ปุ้มนี่มีความคิดดีกว่านักมวยบางคนอีกนะ
ครับ ใช่ถึงแพ้เราก็แพ้แบบว่าเหมือนว่าให้แพ้แบบแพ้คะแนนไม่ใช่แพ้เพราะหมดแรงไม่เอาอย่างนั้น
<laughs> พูดถึงทั้งหมดเลยที่มาร่วมแข่งกับพี่ปุ้มกลัวใครสุดในนี้คิดว่าใครแบบน่าจะเป็นเต็งจ๋า
ผมไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวเลย
คือไม่กลัวผมไม่ได้คิดว่าทุกคนเป็นมวยอาชีพมาก่อน
ครับ
คือว่าถึงจะมีฝีมือมากก็ในเรือนจำแต่ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าใครมีความว่ามีอยู่ในกฎระเบียบในการฝึกซ้อม
อืม ครับ
คือไม่นอกลู่นอกทางผมว่าคนนั้นน่ากลัว
คือหัวจิตหัวใจนี่คือไม่มีใครเกรงใครอยู่แล้วนะเรื่องหัวใจนะ
ใช่ ใช่ สิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัวตัวเองถึงวันนั้นแล้วแรงเราจะพอไหวหรือเปล่าไปสู้กับเขา
อ่า พี่ปุ้มซ้อมมากี่เดือนแล้วพี่
2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนเลยโปรเจกต์คลอดปุ๊บก็เริ่มเลยใช่ไหม
พอรู้คือผมจะซ้อมหลังสุดเพราะผมเป็นนักมวยตอนแรกเขามี8 คนผมมาที่หลัง
อืม อ๋อ
ผมก็ได้ซ้อมตอนที่ว่าไปแถลงการครั้งแรกน่ะผมเริ่มซ้อมวันแรกนั่นนะครับ
ครับพี่ อ่าฮะ เจอเต็งหนึ่งเป็นไงบ้างได้ไปสืบข่าวเขาบ้างไหมว่าพี่ฉุยเขาชอบซ้อมไงพี่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนถ้าอยู่ในคลองเปรมผมอาจจะเกรงเขานะ
อืมเพราะอะไรพี่
เพราะอะไร ผมอาจจะเกรงเขาถ้ายุคนั้นนะเขาก็อาจจะปาดเปรียวแต่เนี่ยเราพ้นโทษมาอายุเราก็มากขึ้น
ครับครับ อืม ครับ
และคือว่าผมคิดว่า อาจารย์ฉุยเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพที่ว่าจะหยุดแล้วจะมาแล้วร่างกายจะมาดีเหมือนเดิมเหมือนนักมวยอาชีพ
อืม อ่าอ่าอ่า
เพราะอาจารย์ฉุยเขาก็มีบ้างว่าเที่ยวแบบสูบเหล้ากินเหล้าสูบบุหรี่
ก็มีปล่อยเนื้อปล่อยตัวบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่มันไม่ใช่เราไม่ใช่นักมวยอาชีพมาเหมือนผมเมื่อก่อนก่อนจะมาชกผมก็กินเหล้าสูบบุหรี่
ครับ อ่าแล้วทีนี้ทำไมคนเขามองว่าเฮ้ยพี่ฉุยเป็นเต็งหนึ่งอะพี่
เขาอาจจะมีคลิปที่ว่าอาจารย์ฉุยได้แชมป์ในเรือนจำเคยต่อย muaythai มา10กว่าไฟต์
อ๋อ ครับ ครับครับ
อาจจะได้กระดูกมวยทางผมผมอาจจะไม่ผ่าน
อืม
muaythai ไม่เคยแบบว่าผ่าน muaythai เคยต่อย muaythai แต่ผมแค่มีพื้นสากลสมัครเล่นในการออกหมัด
แล้วพี่อยู่ลูกสวนพี่ปั้มกับใครบ้างอะพี่
หูปั้มเยอะนะครับมีต่างชาติที่ว่าจะมีต่อยกับแสนชัย
อืม
คนจีนแล้วก็จะมีแบบว่าค่ายมวยก็มี
อ่าฮะ
สมิงดำลาวีแล้วก็อัมบาสแล้วก็
สมิงเดี๋ยวสมิงดำฉอจรบุญนะ
เนี่ยสมิงครับ
อ๋อสมิงดำนี่โอเค <laughs> สมิงดำลูกสวน
ครับแล้วก็มี อัมบาสลูกของบางแล้วก็ ฟาอีสลูกสวนแล้วก็จะมีนักมวยที่ว่ามาจากที่อื่นที่เขามาด้วย
ครับ
อย่างบัวเขียวเขาก็มาช่วย
อืม
สิ่งที่เราตั้งใจที่ว่าเราถึงจะดูจะอายุเยอะแต่เรามีความตั้งใจมากเพราะว่าในแง่มุมของผมนะ
ครับ อืมอืม ครับพี่
มันเป็นความทรงจำของผม
อืม
เพราะผมเป็นคนเกเรผ่านทุกตารางมาแต่ผมได้มาโอกาสได้มีมาต่อยมวยราชดำเนินได้เวทีได้ขึ้นเวทีมาตรฐาน
ครับพี่ อืมอืม ครับพี่
คือผมก็จะไม่ทำให้แบบว่ามันเสื่อมเสียเวทีมวยราชดำเนิน
อ่าอ่าอ่า คือไหนๆก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ขึ้นแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดใช่ไหมพี่
ใช่ ครับถ้าจะหลับก็ให้มันหลับบนเวทีไปเลย
อ่าอ่าให้เราให้รู้ว่าเราสู้อย่างเต็มที่แล้วเนาะอืม
ไม่ใช่ว่าหมดแรงแล้วนอนเอง ใช่ครับ เป็นความตั้งใจของผมด้วยเพราะว่าผมอาจจะว่าเอาคลิปเนี้ยเอาไว้ให้ลูกหลานดูได้
ครับ อืมอืม
ว่าเรา
ครั้งหนึ่ง
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ต่อยมวยบนทีราชดำเนินใช่ไหมได้
เออ โอ้พอได้มาคุยกับพี่ปุ้มเลยรู้สึกหลงรักแล้วยังไงต้องรอเชียร์แล้ว17ธันวาคมนี้นะพี่เจอกับพี่ฉุยใต้
เขาว่ามันเลื่อนไปวันที่1 ธันวานะครับ
อ๋อเลื่อนไป1ธันวาเลย
ครับครับ
อ๋อตอนแรกเป็น17พฤศจิกาแต่เลื่อนไป1 ธันวา
ใช่ใช่ 1 ธันวา
ก็ดีมีเวลาซ้อมอีกเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ผมไม่รู้ว่าคู่แรกคู่ผมต่อยรอบที่2
อือฮึ
คู่แรกไม่รู้ว่าจะได้ต่อยวันที่1หรือวันที่7ผมไม่รู้นะเพราะเขาบอกครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยว โปรแกรมเดี๋ยวถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงลงรายละเอียดชัดเจนอีกทีเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะพี่เนาะ
ครับ
พี่ชูพี่ปุ้มพูดอะไรกับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนมวยที่รอเชียร์รอชมรายการกาลครั้งหนึ่งไฟต์หน่อยพี่
ก็ผมอยากให้ติดตามมวยกาลครั้งหนึ่งไฟท์เป็นการชกมวยการกุศลนะครับที่พวกผมร่วมกันมาและก็ไม่มีแบบว่ามวยล้มต้มคนดูนะพวกผมเต็มที่ถึงว่าเป็นคนที่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาใครบางคนแต่ความมั่นใจที่ผมทำในรายการนี้บอกว่าเต็มที่และอยากให้ทุกคนประทับใจอยากให้ติดตามเชียร์ผมหรือจะเชียร์ใครก็ได้ที่แบบเราชอบเราเป็น FC
ครับ
คือว่าครั้งนี้คือมันแน่นอนไม่เหมือนแบบที่เราเคยเจอมาแบบว่าเราตั้งใจซ้อมเต็มที่มากครับ
ครับ
ส่วนตัวผมนี่ก็กินนอนอยู่ที่ค่ายเลยอยากให้ติดตามแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับผมปุ้มเจนเซ่นครับ
ครับผม ครับขอบคุณพี่ปุ้มครับผม
ครับ